ไปสอบตู้เย็นมันเป็น
ฮัลโหลสวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้บูมน้อยก็เดินทางมาถึงบ้านแม่สาแล้วนะครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
แท็กซี่บอกว่าอย่างนั้นมันมาดูหรอมันมันลิงแหละล่ะ ตอนนี้ก็ถึงบ้านแม่สาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวกันนะครับ แต่ละคนนะครับสลบหมด
ซองซองแขกหน่อยให้แม่บ้างเนี่ย
นี่นะครับ น้องโอชาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ <laughs> ปูที่นอนแล้วนะครับ
ผู้โดยสารเป็นเตี้ยเป็นลอยหมดแล้วนะคะ
สลบหมดเลย
เป็นเทียบเป็นรอย
ไม่ได้วิ่นรถเด้แต่ว่าอิ่มแล้วก็มาถึงก็จะกินอีกนะครับ เดี๋ยวตอนนี้พี่พี่หมวยกำลังจะทำกุ้งแช่น้ำปลานะครับ กุ้งแช่น้ำปลาเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนนะครับ แล้วก็น้องสดิ้งด้วยนะครับผม กุ้งแช่น้ำปลานะครับ รับรองอร่อยชัวร์นะครับผม <laughs> น้องนิ่งกินหมดไหมวันนี้ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ วันนี้แม่สาก็ไม่ได้ขายของ พี่น้องช่วงนี้เอาพูดกันตรงๆเลยนะ ช่วงนี้ยอดขายก็มาหลอมมาแหลมนะครับ ยังไงก็ฝากอุดหนุนนะครับ สินค้าบูมน้อยด้วยนะครับ แล้วก็แม่สาวิตรีด้วยนะครับผมล้อมแหลมถามว่าอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้อยู่นะครับ มันก็เป็นช่วงๆนะการค้าขาย แต่เราก็จะสู้นะครับ สู้ สู้ทุกวันนั่นแหละครับ ผมก็ขายทุกวันนะครับ อืมนะครับ จะเป็นยังไงขอให้ FC อยู่ด้วยกันแบบนี้บูมน้อยก็มีกำลังใจสู้นะครับ อ่าบางคนนะครับ ก็ยอดคนดูก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมาย แต่ว่าเราก็ขายของกันได้เรื่อยๆนะครับบูมอยากจะบอกว่าการขายของเนี่ย มันไม่เหมือนดราม่งดราม่านะถ้าแบบแบบดราม่าก็จะมีคนดูเยอะนะครับ แต่ว่าการขายของ ก็คนเข้ามาแล้วก็มาซื้อของกับเราก็ไปเขาก็ไปดูที่ช่องอื่นต่อนะครับ เพราะว่า FC ของเราเนี่ยมันเป็นฐานฐานเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นคนดูน้อยดูมากมันจะวัดยอดขายไม่ได้ บางบางครั้งคนดูบูมเป็นพันก็มีนะ ถ้าเด็ดดราม่านะแต่ว่าขายของได้ไหม <laughs> คนดูสิบยี่สิบคนนะครับ แต่ว่าขายได้ตลอดคืนแบบนี้ก็โอเคนะครับ
ปากแห้งอะบูมแม่ปากแห้ง
อืม ตั้ง
อดอยาก
บูยอดอยากปากแห้ง
บ่มีสิกินแม่สองสามมื้อนี่แม่
สองสามมือนะครับ มาล้อมมาแหลมก็ฝากอุดหนุนสินค้าบูมน้อยกับแม่สาวิตรีด้วยนะครับ กระป๋อกระเป๋าเสื้อผ้าหนาแพรอาหารทะลอกทะเลพี่น้องครับผม
เตียงละเตียง
หืม
เตียง
นี่ยังกะลูก
เตียงเตียง
เตียงหยังหืมเตียงหยังครับ
โอ้ย
<laughs>
วุ่นโอชาเอามาจากตู้เย็น
อืม น้องโอซาอันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะครับ ที่นอน
กินบ่นี่กินบ่นี่
โอชาชอบที่นอนแบบนุ่มๆนะครับ เด้งดึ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 งนะครับ
สนุกว้าว
บอกข้าววันเดียวไล่ไหลไหม
เอานี่อ่ะ
อันนี้เร็ว ผู้ใดหรอกเหลือเราก็มาไว้นี่เฉยแม่ให้แมงวันกินแม่
วันนี้ก็มีนึ่งหอยนะครับมีนึ่งหอยนะเดี๋ยวมาดูหลังบ้านกันนะครับ มีนึ่งหอยนึ่งหอย นึ่งบักหอกบักหอยแล้วก็
อ่ะเดี๋ยวทานมีตัวเห็น
อันกุ้งแช่น้ำปลานะครับผมน้องจอยเป็นไงลูก
สวัสดีค่ะ
เออนี่นะครับบางหอยบางหอยปลา
อายกไปเลยลูกอันใดแล้วตับถามผักหา
ด ฮ่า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 
หอยใหญ่
นี่
อันนี้หอย หอย หอยแมงภู่
หอยแมงภู่
ค่ะ
ปัดว่าเป็นหอยนิวซีแลนด์ไหมพี่น้องมันใหญ่แห้งเมีย
ใส่ยุโรป
เงืดไหล ใส่
ใส่
ใส่ยุโรปเอาเปรียบเทียบอะไรเนี่ยใส่ไซยุโรปไซไทยน้องจอยคิดอะไรหรือเปล่า
หอย
หอยเป็นของเป็นหอยยุโรปแต่หอยไทยมันก็จิกกี้ ถ้าหอย <laughs> เอาเอาโอซ่าหัวโอซ่าตื่นเลย
เออ เอาไม่ได้เลย
อีหยังเลยนี่ หนา
ไอ้ขนม
ขนมที่ใส่เลย
ขนม
ขนมที่ใส่เลยเนี่ย ไปกินวุ้นเมื่อลาไป ครับโอเคนะครับเดี๋ยว คืนนี้ก็จะกินข้าวกันนะครับกินเผื่อ FC ทุกคนเลยนะครับผม อ่า เยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้
โอ้ยอันนี้เนี่ย
แต่ว่าวันนี้ก็จะไม่เน้น ไม่เน้นปิ้งย่างนะครับเราเน้นอัน ซื้อสำเร็จแล้วก็ทำกุ้งแช่น้ำปลาเพิ่ม <laughs>
งงแง
เอ้า ป้าถอนมาแล้วนะครับอารมณ์ดีแล้วป้า
อืม หิวนมมาเลยว่าจะได้
มันแบบ มันกับมีแนวสู้หรือเปล่าอย่างนี้สิเนี่ย
นั่นล่ะ
อืม
แกะหรือยัง
ลิง ลิงลงไปหาไปเท่าหมา
อืม
<laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับขอบพระคุณ FC นะครับพรุ่งนี้เราก็จะขายของตามปากกาตินะครับผม วันนี้ก็พักอีกหนึ่งวันชาร์จแบตนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับมากินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับผมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ